ป๊ะไหมคะ
คือสิ่งที่พี่นกเขาอธิบายความก็ ชัดถ้อยกระบวนการ เพราะว่า แถลงการ ถ้าเรียงตามฉบับหนึ่งฉบับสอง ฉบับที่สาม รายละเอียดต่างๆถือว่าชัดเจนทั้งหมด ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทย นะครับไม่ว่าเหตุการณ์นี้ จะเกิดขึ้น กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน หรือจะเกิดขึ้นกับ บุคคลธรรมดา ก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น และก็ต้องใช้พื้นที่แห่งความเป็นมนุษย์ทุกอย่าง เมื่อเราเป็นประเทศที่ มีสถาบันหลักไม่ว่าชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นที่พยายามพูดกันมา และความจริงก็มีการดำเนินการรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการสวดมนต์อะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าจะมีการทำอย่างเป็นเรื่องเป็นราว พร้อมกันพิธีใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องของความห่วงงาย แต่เป็นเรื่องของจิตใจ
ค่ะ
จิตใจแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ย มันยิ่งใหญ่
อืม
นะครับจะสำลิดหรือไม่สำลิดอย่างไรนั้น แต่การที่หัวใจประชาชน นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีการบังคับใครไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง
นะครับและก็คุณก็ไม่ต้องมาขัดขวาง ได้มากวน บรรยากาศให้เสียหาย แต่ว่าคนใดที่เห็นด้วยกัน นะครับและความเป็นจริงนั้น คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ต้องแสดงการเป็นหัวเรือใหญ่
ใช่
ผมเชื่อว่านี่นะครับความเป็นคนไทย นะครับสิ่งเหล่านี้ จะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะให้ความร่วมมือเป็นส่วนใหญ่ นะครับยกเว้นบางคนก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่า
นะครับแล้วก็คุณไม่เห็นด้วยแต่คุณก็จะไปว่าคนอื่นเขา ถ้าเราอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้กันได้เนี่ยนะครับผลทางข้างหน้า เราจะเจอวิกฤตใหญ่ ในระยะเวลาอันรวดเร็วนี้ อีกจำนวนมาก ในท่ามกลางที่คนก็มีความประมาทกันอยู่ลันลา ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข เหมือนก่อนเหตุการณ์หายนะกันทั้งโลกแม้กระทั่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้น นะครับแน่นอนที่สุดเราสองคนปรารถนาให้เกิด แต่ว่ามันก็เกินกำลัง
เกินกำลังเรา
เราอยู่ในฐานะที่ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะกระตุกเส้นสำนึกของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ว่าให้ต่อม นะครับความรู้สึกผิดชอบชั่วดี นะครับต่อมที่รู้ของการเป็นหน้าที่นั้น ได้ทำงานกันเสียที เพราะว่าไอ้ต่อม ที่ไปทำนอกหน้าที่หรือผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นขยันเหลือเกิน
เราทำงานตลอดเวลา
นะครับคือหมายความว่าเส้นประสาทส่วนเลวเนี่ย นะครับมันขยันขันแข็งมากกว่าเส้นประสาทส่วนดี นี่คือภาพที่ปรากฏจากคนที่มีหน้าที่ในรัฐบาล วันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดมีคนตัดหน้าพี่นกเขาไปแล้วแหละ นะครับที่จะไป รอฟังคำตอบประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะชูวิทย์นะครับมันไปปาดหน้าแซงโค้งแล้วมันก็ไปรอประยุทธ์ที่นั่นแล้ว เพราะ
เอางั้นเราไม่ต้องไปแล้วให้ประยุทธ์ไป
ไอ้เป็นหน้าที่เขาเจ้าภาพนะครับเขาเป็นเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการอยู่แล้ว
ชูวิทย์ไป
เพราะแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าการขับเคลื่อนของชูวิทย์เป็นการขับเคลื่อน ที่วางยุทธศาสตร์และยุทธวิธีให้ไปบรรลุผล โดยการใช้ข้อเท็จจริง นะครับไม่ว่าภาพคลิปต่างๆเอกสารทุกชิ้น ในการที่จะเลือกเดิน ถ้าคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรม นะครับคงจะรู้ว่าการเคลื่อนไหวของชูวิทย์ไม่ได้สเปะสปะ
อืม
ดำรงความมุ่งหมายอย่างมั่นคง และก็เลือกในการทำความเชื่อ อย่างที่ เราได้อธิบายว่าวันนั้นถ้าชูวิทย์ ยิงปืนกลกราดเป็นรอบวง การสร้างความเชื่อเนี่ย มันจะไม่เกิด แต่ชูวิทย์เขาเล่นเป็นส่วนๆเอาส่วนที่คนที่เชื่อง่ายที่สุดเมื่อข้อเท็จจริงไปจับคนสงสัยน้อยที่สุด
อืม
คือซีกนาฬิกา
ค่ะ
เมื่อนาฬิกาดังไปทางนั้นแล้วเนี่ยอธิบาย นะครับแน่นอนที่สุดความเชื่อไปไกลมาก
อืม
เมื่อความเชื่อไปไกลก็ลากเข้าซอยลาซานนะครับบ้านนอมินี50หลังจาก66หลัง และท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับในระหว่างทางลากบนโรงพักบ้าง
อืม
ลากเนี่ยนะครับที่รถผู้ต้องหา ลากเขียงยาหรืออะไรสารพัดที่เป็นข้อมูล แม้กระทั่ง ถุงกระดาษที่ถือเงินไป
อืม
ไม่มีใครปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่งนี้นะครับสังคม เป็นส่วนใหญ่90 กว่าเปอร์เซ็นต์ให้ความเชื่อไปยังชูวิทย์ ชูวิทย์ก็มาที่จุดแข็งที่สุดทีนี้ ไปที่จุดอ่อนที่สุดและก็มาจุดที่แข็งเพิ่มขึ้นและมาที่จุดแข็งที่สุดนั่นคือซีกของประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม อือฮึ
ถ้าเริ่มต้นในวันนั้นตีซีกประยุทธ์ก่อนเนี่ย
เออ
จะตียากมากเพราะว่าจะถูกการปฏิบัติการ I.O.
อืม
นะครับ กระบวนการปกป้องลุงตู่ก็จะบังเกิดอย่างเป็นระบบ
อืม
แต่ชูวิทย์เขาเลือกจุดอ่อนก่อน ซัดไปซีกนาฬิกาก่อน
ค่ะ
มาเข้าซีกหมู่บ้านและก็มาซีก
อืม
ของหลานลุง
อือฮึ
ซึ่งได้พบความเชื่อตามเหตุการณ์ตามลำดับ
ค่ะ
ว่านะครับหลานลุงเนี่ยเคยไปจดทะเบียนตั้งบริษัทที่ค่ายสมเด็จพระเอกา ทศรส
ทศรส
นะครับคือกองทัพภาคที่ 3ไอ้ความเชื่อเนี่ยได้บรรลุไปแล้วเดิม
ค่ะ
เมื่อมาทาบเนี่ยนะครับกรณีเรื่องรถเนี่ย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการตู้ห่าวเนี่ย
ค่ะ
ความเชื่อเนี่ย บรรลุ 100% เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยระบาดทางอารมณ์ เพื่อชี้ให้เห็นว่าสังคมนี้ ทุกกระบวนการของประเทศนี้เนี่ย มันมีความต่ำทรามตามลำดับ คือหมายความว่าไม่ว่าคุณจะไปซีกไหน นะครับไม่ว่าซีกนาฬิกา นะครับซีกหมู่บ้านที่ไปขายให้นอมินีเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเขาไม่มีทางจะขายตรง เพราะขายตรงไม่ได้ก็ต้องขายนอมินี
ค่ะ
และก็มาที่หลานลุง ซึ่งเนี่ยนะครับ ในระหว่างทางก่อนหน้านี้ ก็ไปจัดการ น้องของเพื่อนลุง ก็คือหมายความว่าอธิบดีกรมอุทยาน
อ่า อืม
คือถ้าฟังเนี่ยนะครับจาก อดีตหัวหน้าแก่งกระจานชัยวัฒน์ซึ่งไปสัมภาษณ์รายการหนึ่ง เขาได้บรรยายความอย่างละเอียดชนิดที่ดิ้นกันไม่ออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเสื่อมวันนี้ ที่กำลังจะขึ้นบนเวทีปราศัยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อืม
นะครับที่ไปประเคนให้กับเจ้าสัว นะครับซึ่งสัญญาเดิมก็ไม่หมด ไปเพิ่มอีก50 ปี
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องผิดปกตินะ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ได้สร้างวิวทิวทัศน์ให้ สวนเบญจาสิริซึ่งเป็นโรงงานยาสูบเดิมเนี่ย
อืม
ได้สร้างสวนให้กับ
อืม
ศูนย์ประชุมซึ่งเต็มไปด้วยนะครับแหล่งต่างๆมากมาย ไม่มีใครประเคนให้ขนาดนี้นะคือหมายความว่าได้สร้างวิว
อืม
นะครับและก็ในนี้ท็อปวิว
อืม
โรงงานยาสูบก็เจ๊งบง
หายไป
นะครับก็หายไปวับไปกับตา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการต่อสัญญาเนี่ย ซึ่งชั่วชีวิตพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่มีโอกาสได้ดูวันสิ้นสุดสัญญา
ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าได้มาพร้อมกับสวน
อืม
ซึ่งเป็นการเนี่ยนะครับเรียกว่าแยบยล นะครับดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นปอดให้กับพี่น้องกรุงเทพ
อ่า
นะครับแต่แน่นอนที่สุดคนได้ประโยชน์สูงสุด คือคนที่ได้รับสัมปทาน
คือมันผิดปกติตรงนี้คือสวนเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการสร้าง ถวายสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวง
ครับ
แต่ว่าการอนุมัติการให้เนี่ย
ต่อสัญญาปิดปกติ
มันผิดปกติ ผิดปกติ
คือพูดได้ว่าสวนนี้อย่างไรก็ต้องทำใช้งบประมาณแผ่นดิน
ต้องทำ
แล้วการต่ออายุสัมปทานเนี่ย เป็นการไปเพิ่มมูลค่า
ก็เป็นการเลือกว่าใครจะได้ใช้สวนนี้แบบเต็มที่มากกว่าคนอื่น
ถูกต้องเต็มที่ก็คือพูดง่ายๆว่าสวนเหมือนภูเขาแล้วไปสร้างติดภูเขาเลย
เออ
แต่ว่านี่คือสวนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในขั้นตอนอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่พี่นกเขาได้อธิบาย สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่ปกติ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัว นะครับหลายคนก็ไปปรามาสว่าเขาจะไม่เก็บตังค์ นะครับก็ เขาเก็บแหละ นะครับส่วนจะจ่ายจริงว่าผมไม่ทราบ
เออไม่รู้ไม่รู้
นะครับแต่ว่าอย่างไรเขาก็เก็บ
ไอ้จ่ายจริงไม่กลัวกลัวมันจ่ายมากไป
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยบ้านเมืองมันอยู่ในสภาพของความย่อยยับอับจน สถานที่นี้เนี่ยนะครับดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นความอลังการ
อืม
แต่ว่าความเป็นมาคือการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน
อืมฮึ
และก็เป็นทุนเดียวนะครับที่เล่นแร่แปรธาตุไปซื้อ
ใช่
ที่มรดก
อื
ของตัวเอง
มอืม
หลากหลายเรื่องราวครับ ถ้าเป็นนักการเมืองคนอื่นที่เขาไม่มีภูมิต้านทาน ไอ้นี่ยิ่งกว่าผลประโยชน์ทับซ้อน
โอ้โห ไอ้
นะครับก็คือเรียงเรื่องจากที่บางบอน
อืม
จนกระทั่งศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
ถ้าเป็นนักการเมืองคนอื่น
อือฮึ
นะครับที่เขาไม่ได้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อต้านคอร์รัปชันทุกปี
อืม
นะครับมีภูมิต้านทานสูงเนี่ย ทั้งหมดนะครับไม่ว่าใครมานั่งเนี่ยไปยกเลยนะครับสัมปทานให้กับคนที่มีความเป็นมา
อืม
แม้ว่าบริษัทจะไปจดทะเบียนในที่หมู่เกาะนะครับที่เขาเลี่ยงภาษีทั้งหลายก็ตามแต่มันสายโยงใยเห็นว่าใครเป็นเจ้าของอย่างชัดเจน วันนี้ก็ไม่ได้อธิบายว่าบริษัทที่ซื้อที่เอาที่ไปทำอะไรและมีผลประกอบการอย่างไร ประเทศนี้เนี่ยนะครับ ความสกปรกความเละตุ้มเป๊ะที่ว่านี่มันเห็นได้ชัด ความเป็นจริงเนี่ยนะให้ไม่ได้เลยเพราะให้เป็นการออกใบเสร็จเลย
ใช่
นะครับว่าไอ้ที่ผ่านมามันเกี่ยวข้อง นะครับเรียงมาเพื่อบรรลุจุดนี้
อืม
นะครับจากมูลค่าที่ดิน600 ล้านซึ่งก็เขาก็สงสัยอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเอาละครับวันนี้มาเปิดตัว ในฐานะแคนดิเดตนายก หรือว่าจะเข้าสมัครเป็นสมาชิกยังไม่ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายก
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าตัวเองก็ไปลาออกจากแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐไม่ได้
อืม
อืมอ๋อติดตรงนี้
นะครับ ก็ไม่รู้จะไปลาที่ไหนอ่ะ
อืม
ยังไม่หมดเวลา
เพราะว่าพวกนี้อยู่ได้ตามเวลาเพราะไม่ได้เขียน การลาออก
อืม
อืมอืม
ว่าสามารถลาออกจากแคนดิเดตนายกได้หรือไม่
อืม
เหมือนกรณีชัชชาติไปเป็นผู้ว่าก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยอยู่
อ๋อ
ใช่
สุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยไปทำไทยสร้างไทยแล้ว
อืม
ก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอยู่
อืม อืม
ก็ไม่รู้ลาออกที่ไหน
อืม
นะครับคือหมายความว่าก็เขียนกฎหมายลืมเหมือนกันนะ
อืม
คือหมายความว่า
อืม
มันแตกต่างจากการเป็นสมาชิกที่ไปลาออกได้
อืม
ใช่ค่ะ
แต่นี่เนี่ยครับเป็นแคนดิเดตไม่กำหนดเรื่องการลาออกว่า
ใช่ใช่
อืม
แล้วลาออกกับใครลาออกที่ไหนอย่างไรสิ้นสภาพอย่างไร
อือฮึ
ไม่ได้กำหนดไว้
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ก็เป็นแคนดิเดตนายกเดิม ของพลังประชารัฐอยู่
ค่ะ
และยังเป็นตลอดไปจนกระทั่งวันสิ้นสุดของการเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่
อืม
และการเป็นแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็ต้องเป็นมติคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งก็ยังเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งถัดจากนี้ไปเพราะว่า จะกลายเป็นว่า
ก็เป็นปัญหาข้อกฎหมายไง
สองแคนดิเดต
เสนอไม่ได้ผิดกฎหมาย ซ้อนกันผิดกฎหมาย
สองแคน
สองแค่
<laughs> ไม่มีสองแคนครับสองแคน แคนดิเดต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม วันนี้ข่าวเยอะเหลือเกินทุกเรื่องราว
อืม
นะครับในทุกมิติ แต่ว่าไฮไลท์ของวันนี้พลเอกประยุทธ์พูดให้ตายผมจะบอกให้
ค่ะ
ถ้าไม่ลงมาแก้เกมกับชูวิทย์เนี่ย ข่าวชูวิทย์มันจะกลบหมด
อืม
เคยจำตอนในลีน่าจังมีปัญหากับประชัยเลี้ยวไพรัตน์ไหม
อืมอืม
ประชัยเนี่ยนะครับไปเปิดตัวพรรคที่ตัวเองเป็นหัวหน้าเนี่ย ที่ท้องสนามหลวง เจอลีน่าจังคนเดียวซึ่งไปทำให้ลีน่าเขาขัดใจเนี่ย
ค่ะ
ข่าวใหญ่เวทีนี่เจ๊งเวทีนี่ล่ม นะครับคือหมายความว่าบรปภมาจับลีน่าเป็นลม ลีน่าเป็นลมพอรปภลีน่าฟื้นได้
อืม
ข่าวไปอยู่ที่ตรงนั้นหมดเลย วันนี้ก็เช่นเดียวกัน คนจะไม่สนใจว่าประยุทธ์จะมีวิสัยทัศน์อย่างไรนะ
อือฮึ
คนมาสนใจว่าชูวิทย์มาตั้งคำถามกรณีหลานชายในคดีตู้ห่าวเนี่ย
เออ
จะว่ายังไงนะครับ
อืม
คนที่มีภาพความซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงนะครับเป็นคนปราบโกงที่บรรยายสรรพคุณเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเปิดตัวในวันนี้เนี่ยนะครับต่อให้จ้างมืออาชีพมาเนี่ยโฟกัสมันไม่น่าสนใจ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไอ้ชูวิทย์ไปคนเดียวเนี่ยนะครับพังทั้งงานเลยผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำอะไรชูวิทย์ก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ากองทัพสื่อมวลชนนี่ก็เต็ม และเลยครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย มันก็ต้องลงเดินเข้ามาหาชูวิทย์
ค่ะ
แต่ประยุทธ์ผมไม่แน่ใจนะ
ผมไม่มาไม่กล้ามั้ง
อืม
คือยิ่งเนี่ยนะครับเขามาแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ลงมาเนี่ยการเปิดตัววันนี้นี่ศูนย์เปล่า
ศูนย์
ศูนย์เปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่พูดทั้งหมด มันจะถูกหักล้างถูกกลบโดยชูวิทย์ โดยปริยายเลยนะ
ก็หมายว่าการเปิดตัวไม่ใช่เรื่องใหม่อ่ะมันเป็นเรื่องที่สังคม
ก็เห็นกันอยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วคือไม่ได้เดินไม่นอกเหนือจากนี้
มันไม่ได้ตื่นเต้น คือไม่ได้หมายความว่าไปแกะออกมาจากกล่อง
อืม
แล้วก็เห็นเป็นไม่เคยไม่มีใครเคยรู้เลยไอ้นี่เขาก็รู้ทั้งนั้นแล้วว่าใครว่าเป็นยังไง นะครับก็ชัด ยิ่งกว่าเปิดไฮโลแทงอีกก็เห็นไหมความว่าไม่มีอะไรตื่นเต้นความตื่นเต้นมันก็อยู่ที่ชูวิทย์นะว่ามึงมาบุกมาถึงงาน
อืม
มาเพื่อถามเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์ซึ่งอุตส่าห์ลางานมา
ใช่ลางานช่วงบ่าย
นะครับ ลางานช่วงบ่ายมามีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับงาน create เต็มที่แต่ว่าที่ชูวิทย์ไปก็ชิบหาย create หมดเลย
อืม
จะอยู่ที่ชูวิทย์เนี่ยนะครับ เป็นหลักในไฮไลท์วันนี้ที่
อืม
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ผมฟังดูข่าวล่าสุดเขาจะเดินทางไปก็ไม่ต้องไปแล้ว
เราก็ไม่ไปแล้วเอา
<laughs> หมายความว่าให้
เขาปล่อย เออปล่อย
ชูวิทย์มาทำหน้าที่
ปล่อยนะชูเข้าไปเอา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้นี่ก็เสียเปล่า อีกเรื่องหนึ่งไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรแต่ว่าเอาทักหน่อย <laughs> กรณีนะครับที่ทนายตั้ม นะครับที่ออกมาเปิดเหมือน
อักษรย่อ
คือ
อืม
และรูปภาพ
หมายความว่าเหมือนเล่นกลปล่อยพังพรกับงูเห่าเมื่อไหร่จะกัดกัน
อืม
ในระหว่างทางก็ขายยาเป็นระยะระยะเปิดคำใบ้ แต่ว่าตั้งแต่เนี่ยนะครับเปิดครั้งที่หนึ่ง นะครับเอาภาพปิดหน้า จนกระทั่งวันนี้ก็เปิดคำใบ้ แน่นอนที่สุดนะครับดูเสมือนหนึ่งว่า ใบ้เพื่อต้องการให้คนรู้ว่าเป็นใครตรงไหนอย่างไร แต่ในทางกฎหมายมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
คือหมายความว่า ทางตั้มเองมันก็ไม่กล้าที่จะระบุชื่อ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะตัวเองก็รู้ข้อกฎหมายนี่ ก็พยายามจะใช้แท็กติกลีลานะครับก็กินแดนไปเรื่อยๆใบ้ไปเรื่อยใบ้ไปเรื่อยใบ้ไปใบ้มาเนี่ย แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าตั้มมันมีความมั่นใจ ว่าตัวเองแน่ข้อมูลเพราะเขาได้มาหลายเดือนแล้วเนี่ย นะครับไม่ใช่เพิ่งได้มา ว่าได้มาตั้งแต่เดือนตุลาหรืออะไรมาแล้ว
อืม
นะครับนี่ก็มกราก็2 เดือนกว่า
อืม
ที่เรื่องนี้อยู่ในมือของตัวเอง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ว่าในฐานะที่บรรยากาศของบ้านเมืองคนสนใจเรื่องนี้เยอะจริงๆคือหมายความว่าประเทศจะชิบหายอย่างไรก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องชาวบ้านนี่หูผึ่ง
อืม
ใครไม่มีอะไรใครตรงไหนเนี่ย
ก็ผ่านพ้นเรื่องอ้ำแมทมาก็มาเจอเรื่องอักษรย่อยอยักษ์
นี่คือประเทศนะ
เออ
นี่เป็นตัวอย่างของประเทศพัฒนาแล้ว
อืม
ประเทศพัฒนาก็เป็นแบบนี้ เราดูสภาพประเทศไม่ใช่ประเทศที่จะมีความชิบหายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเพื่อให้เรื่องนี้มันไม่ได้ค้างคาอะไร นะครับแล้วก็ประเทศมันจะได้คิดเรื่องคิดอ่านจะรับมือเรื่องราวต่างๆคุณจะใบ้ทำผีอะไรถ้าคุณมั่นใจขนาดนั้นคุณก็ว่ากันมาเลย ทางคนที่คุณพาดพิงถึงเขาก็จะได้ต่อสู้ออกกันมาก็ นะครับเหมือนกรณี อดีตรัฐมนตรีสมบัติอุทัยสาง นะครับคนที่เซ็นเรื่องไอ้กฎหมายที่ดินนี่แหละ นะครับในปี 2545 เนี่ยเขาก็มีเรื่องแบบนี้นะ แต่ว่าจนสุดท้ายเนี่ยคดีนี้เนี่ย ผู้หญิงคนที่มีปัญหากับเขาเป็นคนศาลพิพากษาจำคุก
ใช่
นะครับแต่ว่าตอนผู้หญิงคนนี้ถูกจำคุกเนี่ยคนไม่สนใจแล้วแต่สมบัติก็อุทัยสางหายไปเลย
เออก็เสียหายไป
เสียหายไปแล้วนะครับลักษณะเดียวกันไอ้นู่นก็ชัดเจน
อืม
มีอะไรกันอะไรกันสารพัดลองไปย้อนดูคดี แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อมัน เราจะได้คิดอ่านเรื่องอื่นๆนะครับคือหมายความว่า ไปตามมึงแต่ละวันนี่ก็เหนื่อยตามให้ตามชูวิทย์คนเดียวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
อืมอืม
ครับเรื่องของ
อย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้มาแซง
อย่ามาแซงสิว่าถ้ามึงมามึงก็เปิดพ้นไป
เออ เออเออ
นะครับแต่ว่ามึงกักไปกักมาเล่นลีลาใบ้ไปใบ้มา
ไม่ คือเทียบสาระเนี่ยผมว่าเรื่องชีวิตสาระมัน
ไอ้นั่นมันเรื่องชาติบ้านเมือง
ชาติบ้านเมือง
ไอ้เรื่องนี้ไอ้นี่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหา
อืม
ข้อเท็จจริงอย่างไรเนี่ยนะครับมันจะได้คนที่เขาตั้งถูกตั้งข้อสงสัยเขาจะได้ออกมาสู้กันเต็ม
อืม
อืม
ใครมันจะอยู่ดีๆบอกเป็นผมครับ
อืม ใช่ใช่
<laughs> ก็คุณเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นใครและเนี่ยนะครับไอ้ตั้มก็ไม่บอก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เอาแฟร์ๆนะครับคุณมันจะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นนะ
อืม
มันคือหมายความประเทศไทยพอเนี่ยหัวผูหูผึ่งเรากำลังจะเจอเรื่องราวไม่รู้กันกี่เรื่อง ก็ทำให้มันชัดคนที่เขาพาดพิงเขาจะได้มาสู้กัน
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกก็ว่ากันไป
อืม
นะครับเพราะว่ามันก็สลับซับซ้อนแล้วก็หลายกรณีมันก็เป็นปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่นั่งนัดแถลงใหญ่นะครับแล้วก็กักไปกักมาลีลา
เออนึกว่าวันนี้จะได้รู้แล้วนะ
ก็มันก็ทำท่าบอกว่าครั้งนี้จะปล่อยงูเห่าจึงเต็มที สุดท้ายไม่ นะครับแล้วก็เรียงกันมาแล้วก็พยายามจะใช้วาจาโวหารมาเล่นกันไปกันมาเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ว่าบรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ร้องขออะไรคุณนะทำให้มันจบได้
อืม
คือหมายความว่าถ้าคุณต้องการจะนะครับเรื่องนี้คุณมีข้อมูลแน่นขนาดนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม
นะครับสารพัดก็ออกมา
อืม
คนที่เขาพาดพิงเขาก็จะได้แสดงตน
อืม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยครับคนที่ถูกพาดพิงคุณใบ้แม้กระทั่งคนจะเชิงเงอหน้าว่าสงสัยเขาเนี่ย
อืม
อืม
ก็ยังโผล่หน้ามาไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ระบุ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีข้อมูลมีความมั่นใจครบเนี่ย นะครับ ก็จัดการออกมาว่าเสียแต่ว่าวิธีอึมครึมนั้นเนี่ย
อืม
มันจะไปหารข่าวชูวิทย์
มันไม่เหมาะสมไม่เหมาะสม
อืมอืม
<laughs> คือหมายความว่า เรื่องชูวิทย์มันเป็นเรื่องใหญ่
อ่าอ่า
นะครับวันนี้ผมว่าพอชูวิทย์เลี้ยวไปที่ประชุมการเปิดตัวของประยุทธ์แล้วเนี่ย
อืม
ผมว่านี่บีบบังคับแล้วนะ
ใช่
อืม
ประยุทธ์ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ผีเต็มทีเหมือนกันนะ
อืม
อืมอืม
ก็คือหมายความว่า ในฐานะไหนอะ อดีตผู้บัญชาการทหารบกอะ นายกรัฐมนตรี หรือภาพนี่นะครับคนที่ ประกาศนี่นะครับทั้งกองเชียร์และตัวเองประกาศว่า คนดีไม่มีวันตายประกาศเป็นคนดี ทุกปีเนี่ยนะครับต้านคอร์รัปชันก็ต้านทุกปีแต่มาคราวนี้เนี่ยครับมันติดตัว มันนามสกุลเดียวกัน
อืม
ซึ่งความจริงเราก็ไม่อยากจะไปพูดในเรื่องแบบนี้แต่หมายความว่า คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างที่เราอธิบายว่าความเป็นจริงทั้งสองเรื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องอธิบดีกรมอุทยานจนกระทั่งเรื่องหลานชายตัวเนี่ย ถ้าคนเรามันใช้ได้นี่นะ
อืม
จะต้องประกาศเลยผมสั่งเองอะ
เออ
อืม
อธิบดีกรมอุทยานนะ ที่นินทาว่าเป็นคนของผมแหละ
อืม
และสุดท้ายเป็นไง
อืม
ลองไปถามดิถ้าผมไม่อนุญาตจะทำได้ป่ะ
อืม
โอ้
อืม
ยกระดับฐานะ
<laughs>
หลานชายหลานชายหลานชาย
เออ
นี่ก็เตือนมาแล้วหลายครั้ง
เออ
แล้วก็ยังไปทำอีก
อืม
ผมรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
ก็รอเมื่อไหร่ว่าไอ้ชูวิทย์กับไอ้ตำรวจจะไปถึงมันตัวมาสักทีหนึ่ง นี่ก็ทำถูกแล้วว่ากันไปเลย
อืม
และใครไม่ดำเนินการหลานผมเนี่ยนะผมจะจัดการนะ
อืม
อืม
โอ้โห
มาอีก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 แล้วมัน
ไอ้ชูวิทย์ไปไม่เป็นเลย
เออเออ
แต่ว่าประยุทธ์ไม่ใช่แบบนี้
เออตอนนี้ยัง
ไอ้นี่คือโลกสมมุติ
อืม
เออ ตอนนี้ยังใบแบะแบะอยู่
ไอ้ทั้งที่นี่ตายสนิทอยู่แล้วสองเรื่อง
ค่ะ
สองเรื่องนี้ไปไหนก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็คนเขานินทา ข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นน้องชายเพื่อนนายก
อืม
ไปที่ไหนนี่ครับเท็จจริงก็ไม่รู้เขาบอกคนของนายกคนของนายก
อืม
ผมก็เชื่อว่านายกไม่เกี่ยวข้องกับการไปเรียกนี่หรอก
ค่ะ
ผมก็เชื่อยังไงก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันมีโลกติดฉินนินทาเต็มกันไปหมดเนี่ย
อืม
และหลักฐานเป็นที่ประจักษ์
อืม
แล้วหน่วยงานนี่นะครับ เป็นหน่วยงานรัฐ
อืม
อยู่ฝ่ายบริหารไม่ว่าปปปตำรวจ นะครับปปท
อืม
ก็อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลเนี่ย
ก็นี่ก็ชี้มูลแล้ว
ชี้มูลแล้ว
เออ
โอ้โหเนี่ยนะครับคนจะปรบมือว่า ประยุทธ์ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งสิ้น
อืม
หมายความว่าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกขนาดน้องชายเพื่อนยังไม่เว้นเลย
อืม
หลานชายตัวเองผิดก็ยังสั่งไปประหาร
อืม
ไอ้นั่นมันคือเมื่อพันปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ในเรื่องความเป็นจริงเนี่ยนะ
เออมันต้อง
โอ้วันนี้นี่นะเปิดตัวรวมไทยสร้างชาติกระแสประยุทธ์ขึ้นไปโอ้โห้
เออ โอ ย
แต่ว่า
เออ
นี่มันเป็นเรื่องสมมุติ ประยุทธ์ย่อมเป็นประยุทธ์วันยังค่ำนะครับไม่รู้วันนี้จะต้องโมโหกันแบบไหนจะรู้จะพูดยังไง
อืม อื ม
พูดตามสคริปต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเสียสมาธิแล้วเขาจะอ่านรัวๆปั๊บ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 
เออเออเออ
เออ
เพราะว่าพอเสียสมาธิแล้วจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เออใช่
อ่านก็ไม่รู้เรื่องพูดก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยก็เห็นว่าเวลามันก็ยังไม่ถึงเนี่ย
อืม
ถ้าผมเป็นประยุทธ์วันนี้ผมเดินหาชูวิทย์เลยนะ
อืม
ก็ควรต้องเดินนะ
มาแล้วมาแล้วนี่มาชูวิทย์มาคุยกันเอาว่าเลย
อืม
แล้วนี่ไง
อืม
สั่งการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อย่าผมไปจับเองอ่ะ
อืม
ผมเป็นนี่สั่งการตามบริหารการผมมีอำนาจหน้าที่อย่างนี้เราไปดูเลยผมสั่งหรือเปล่า
อืม
อืม
มันกลายเป็นคนละเรื่องเลย
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าประยุทธ์หลบนี่นะครับเปิดตัววันนี้
อืม
ไม่ใช่เปิดตัวพลเอกประยุทธ์นะผมจะบอกให้เปิดตัวชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แต่ ว่าถึงเดินมาหาชูวิทย์นะ ไอ้ซีนที่พรรคเขาตั้งใจทำก็ไม่ได้อีกนะมันก็จะเป็นซีนของประยุทธ์กับชูวิทย์ไป ซีนพรรคก็ไม่ได้
ไม่มาก็เหลือแต่ชูวิทย์
เออ
พระก็เละเตะตุ้มเป๊ะ
ก็บอกแล้วว่าเลิกมันไม่ดี <laughs> โธ่ไม่เชื่อ ก็บอกแล้วว่าเลิกมันไม่ดี
เพราะฉะนั้น ว่าก็รอดูนะคะว่าภาพที่เราหวังกันว่าพลเอกประยุทธ์ควรที่จะต้องแสดงบทบาทเนี่ยจะได้ทำหรือเปล่าหรือท้ายที่สุดก็
มันไม่ใช่ควรนะคือมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ
อ่า อ่าค่ะ
มันเป็นหน้าที่ต้องทำ
ผู้นำอะคำว่าผู้นำอะ
แล้วประยุทธ์ที่เขาพูดไม่ใช่ประยุทธ์พูด
อืม
ชูวิทย์เนี่ย มันก็เห็นเนี่ยว่าไอ้เกมซ่อนกลต่างๆที่ไม่เอาหลักฐานเข้าสำนวนดึงหลักฐานออกไปถึงอัยการ เอามีการร้องเข้ามาแล้วอัยการก็ให้เวลา ในการร้องขอความเป็นธรรมไปเรื่อยก็ยืดกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันมีเทคนิคเข้าใจไหมคือหมายว่าอัยการเนี่ยไม่เคยรู้หลักฐานของตำรวจเลย
ค่ะ
เพราะไม่ได้ร่วมแต่แรก
ครับ
และปรากฏการณ์ของชูวิทย์ตู้หาเนี่ยมันเห็นไงว่ามีการดึงเอกสารออก
อืมฮึ
ถูกไหมไม่เอามาใช้ไม่เอามาใช้ไม่เก็บพยานหลักฐานไม่เอามาใช้ไม่ทำทันทีนู่นนี่
อืม
คือมันเห็นหมดอะ
อืม
ถ้าสรุปมันก็คล้ายๆกับว่า วันที่ กำลนวิทย์ต้องไปเอากำลังสองกองร้อยไปจับไอ้บอสอะใช่ไหม
อืมฮึ
ถึงสุดเกิดปัญหาเถียงกันว่า มันกินเหล้าหลังจากที่มันเครียดเพราะขับรถชนหรือมันกินมาก่อนเห็นไหม
ค่ะ
ออกง่ายๆแบบนี้ มีปัญหาเรื่องความเร็วก็ไปทำใหม่
อืม
ให้ความเร็วลดลง
มีปัญหาเรื่องตัวไอ้บอส
คือมันนั่งรถหรูมันก็นั่งรถหรู ความเร็วขนาดนั้นเนี่ยมาขับด้วยความเร็วแบบ
90
ไม่ถึง 70
80
เห็นไหม คือเนี่ยมัน
ฟังไม่ได้
ฟังไม่ได้แล้วก็ไปเอาเข้าสภาไปให้กรรมาธิการนู่นนี่
ซึ่งความจริงไม่เกี่ยวเลยนะคดีนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยว แต่สภาสุดเรื่องไง
เพื่อจะเป็นเหตุผล ที่ทางอัยการจะได้ใช้งาน
เห็นยังเนี่ยมันแบบเนี้ยมันเกิด คือมันไม่รู้จะ
อืม
นี่ไม่รู้จะมองมุมไหนนะ
ค่ะ
คือผมคิดว่ามันเละมากแบบเหมือนปัญหาภาคใต้หมดไป4-5 แสนล้านแล้ว
อืม
แล้วไม่รู้ใครมันดำรงนะใครมันดำรงปัญหานี้อยู่เพราะอะไรนะ
อืม
ก็ยังไม่
คือระเบิดมันเอามาจากไหนนั่งนะ
ไม่รู้ใครดำรงมันให้ปัญหานี้มันอยู่นี่ก็แปลกใจอยู่เนี่ย
เออ
มันหลากหลายเรื่องราว
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อสรุปของเราในวันนี้ว่ามันเละตุ้มเป๊ะกันไปซะทั้งหมดแล้ว
แต่แก้ได้แก้ได้
ค่ะด้วยประชาชน
นะ ก็ประเทศไทยมาก่อนคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยก็พร้อมบุกบ่าฝ่าฟันไปนะ
คือพวกเราเชื่อกันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย วิกฤตของชาติอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
อืม
อย่างไรก็จะต้องเจอส่วนรูปแบบเป็นอย่างไรก็ติดตามกันเถอะ
อืม
นะครับเพราะไอ้ที่เกิดเรื่องกันมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
นะครับมันหนีกันไม่พ้น
ใช่
วันนี้หมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ